เยี่ยมบ้านใช่ไหม <laughs> โกบ้านหายใช่ไหม <laughs> แล้วก็คือเขาปิดเทอมยัง
ยังไม่ปิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะแล้วก็น้องพองศรีนะคะซึ่งเป็นนางเอกของช่องเลยนะคะวันนี้ได้กลับมามาทำอะไร
มาเยี่ยม
มาเยี่ยม มาเยี่ยมบ้านไม่ไม่มาเยี่ยมญาตินะเยี่ยมบ้านใช่ไหม <laughs> โกบ้านหายใช่ไหม <laughs> แล้วก็คือเขาปิดเทอมยัง
ยังไม่ปิดค่ะ
ยังไม่ปิดเนาะอ่าแล้วหนีมาเหรอ
แต่ <laughs> ขอครูมาค่ะ
<laughs> ยังไง อ๋อขอคุณครูมาใช่ไหมมาได้กี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอ่า
แล้วก็ไปสอบแล้วก็มา
สอบวันที่เท่าไหร่
วันที่สาม
วันที่สามสอบวันที่สามแล้วก็จะปิดเทอมใช่ไหม อ๋ออันนี้คือน้องอยู่ปอะไรแล้ว
ปสอง
อยู่ปสองแล้วเหรอปหนึ่งผ่านไปแล้วใช่ไหม ไปเรียนที่นั่นกี่เดือนอะ
สี่เดือนห้าเดือน
สี่เดือนห้าเดือนภาษาไทยคล่องแคล่วแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ภาษาไทยอ่านออกเขียนได้
ค่ะ
เรียบร้อยเนาะเก่งมากเลยนะคะตบมือค่ะ <laughs> คือน้องไปเนี่ยน้องยังอ่านไม่ได้เขียนไม่ออกใช่ไหมอ่านเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกนะแล้วก็ภาษาไทยไม่ได้เลยใช่ไหมตอนอยู่ที่เชียงตุงเนาะเพราะว่าไม่ได้เรียนเนาะไม่ได้เรียนนะคะอาจจะแบบพูดเสียงลักษณะคล้ายๆกับเวลาเราจะสื่อสารกับเพื่อนใช่ไหมอย่างเช่นสื่อสารเป็นภาษาไทยเนี่ยน้องทำยังไงนะน้องก็คือส่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรมีอะไรอ่ะมีลำโพงใช่ไหมที่เรากดแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยมันก็จะพิมพ์ตามเสียงของเราอ่ะเนาะใช่ไหมทำแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนตามนั้นแต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยอ่านไม่ออกใช่ไหมเวลากดจิ้มเข้าไปเราก็จะอ่านเราจะฟังใช่ไหมแล้วก็กดเข้าไป ก็สมมุติว่าเพื่อนเขาก็ไม่รู้ภาษาไทยเนาะ ก็จะกดค้างแล้วก็กดพูดสวัสดีค่ะอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็จะเป็นการเขียนที่แบบไม่ไม่รู้ภาษาเลยนะคะแต่ว่ารู้ภาษาพูดหรือว่าเสียงอะไรต่างๆแบบนี้เนาะน้องก็เลยตัดสินใจ เพราะอะไรทำไมน้องพรศรีถึงได้ตัดสินใจไปเรียนที่ประเทศไทย
เพราะว่าอยากรู้อะไรสิ่งใหม่ๆ
อยากรู้อะไรใหม่ๆอ๋อก็อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆใช่ไหมแล้วก็อยากจะเจอเพื่อนอะไรใหม่ๆใช่ไหมเรียนที่เชียงตุงหรือว่าในรัฐฉานภาษาเมียนมากับที่โรงเรียนประเทศไทยเนี่ยมันมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืมแตกต่างกันอืมโรงเรียนก็จะใหญ่กว่าแล้วก็การแต่งตัวมันไม่เหมือนกัน
อืมแล้วการเรียนการสอนนี่แตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกัน ตัวหนังสือแล้วก็อืมไข่เหมือนกัน
อ๋อคือมันก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยเนาะเพราะว่าภาษาพม่ากับภาษาไทยเนี่ย เราสื่อสารกันรู้เรื่องเนาะถ้าถ้าภาษาไทยเนี่ยเราสื่อสารกันรู้เรื่องอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นภาษาเมียนมาเนี่ยน้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยเนาะการเขียนกันอะไรก็มันค่อนข้างที่จะแตกต่างนะการแต่งกายก็จะแตกต่างกันใช่ไหมที่จะแต่งกายแบบเออชุดชุดนักเรียนก็จะเป็นชุดสีขาวเนาะเสื้อป้ายอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ผ้าถุงใส่ผ้าถุงใช่ไหมผ้าถุงสีเขียวเนาะที่นั่นแต่งยังไงเสื้อขาวเหมือนกันเนาะ
เสื้อขาวกับมีกระโปรงแล้วก็
เป็นกระโปรงอ่า
บางวันก็กางเกงแล้วก็
มันก็กางเกงเหรออืม อืมอืมก็เรียนเรียนโรงเรียน
บ้านป่ายาง
บ้านป่ายางใช่ไหมอ๋อก็คือเป็นโรงเรียนใหญ่เลยเนาะโรงเรียนใหญ่ที่ป่ายางใช่ไหมอืมสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกเนาะ <laughs> ตอนนี้เขียนให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูนี่นะเดี๋ยวนะน่าเขียนให้นะเอาโน้ตอยู่ไหน ตอนนี้ใหม่นะคะกำลังเขียนอ่าแบบนี้นะให้น้องอ่านดูนะคะอ่านว่าไง
น่ารักจังเลย
โอ้น่ารักจังเลยอ่าเดี๋ยวก่อนนะ อ่า อีกข้อหนึ่งนะ อันนี้เป็นการทดสอบนะ
ชื่ออะไร
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่าเก่งมากเลยให้น้องเขียนนะ ให้น้องเขียนนะเขียนมานะ
นั่นเหรอ
น้าใหม่น่ารักจังเลย <laughs> ชมตัวเอง <laughs> อืมอะนออาน้ำเองนะไม่เท่าน้ำใหม่น่ารักจังเลยอ่านะคะถูกต้องเนาะอ่าเขียนเขียนอีกเลย วันนี้น้าใหม่จะไปที่ไหน อืม อันนี้นะคะถูกต้องนะคะ <laughs> วันนี้น้าใหม่จะไปที่ไหนก็ทดสอบน้องประมาณนี้นะคะน้องก็โอเคภาษาอังกฤษได้เรียนไหม
ได้เรียน
ภาษาอังกฤษก็ได้เรียนเนาะแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ใช่ไหมได้ไหม
ไม่ค่อยได้
ยังไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่าเรียนภาษาจีนไหม
เรียนค่ะ
ภาษาจีนก็เรียนเนาะอันนี้คือภาษาจีนนี่เขาเรียนเอกชนเนาะใช่ไหมเอกชนเนาะเดือนหนึ่งเท่าไหร่
เดือนหนึ่ง
เทอมหนึ่งเท่าไหร่
ไม่ลืมแล้วค่ะ
ลืมแล้วเหรอเทอมหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้ลืมแล้วถ้าเหมือนที่นี่จำได้ไหมถ้าเรียนที่เนี่ยเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะ
แสนกว่าจาน
แสนแสนห้าประมาณนั้นเนาะแสนห้าจาร์ดก็ตกเงินเป็นเงินประมาณพันห้าร้อยบาทประมาณนี้เนาะแต่ว่าที่นั่นก็ประมาณสองสามพันหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะประมาณสองสามพันหรือเปล่าเห็นแม่บอกนะแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จริงๆเนาะ ที่น่าจะแพงกว่าอ่ะ โอเคเดี๋ยวก่อนนะ อืมอีกข้อหนึ่งนะ อ่ะ นี่ก็ได้ <laughs> อ่านเลยไหม
สวยที่สุด สุดที่รัก
เออ <laughs> สวยที่สุดสุดที่รักนะ โอ้แสดงว่าน้องก็เก่งขึ้นเลยนะคะจากที่ไม่รู้อะไรเลยเนาะอยู่ที่เชียงตุงไม่ได้เรียนภาษาไทยอะไรเลยพอไปไม่กี่เดือนเนี่ยคือสามารถอ่านออกเขียนได้คล่องมากเลยนะคะคือใหม่ยังตกใจเลยตอนที่น้องไปใหม่ๆนี่เนาะ ก็ไปเรียนสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ได้เขียนข้อความอะไรตอบโต้อะไรในในกลุ่ม ในกลุ่มครอบครัวอะไรต่างๆแบบนี้นะเป็นภาษาไทยอุ้ยน้องเก่งมากเลยทำไมไปได้ไวขนาดนี้เนาะเพราะว่าภาษาไทยนี่เรียนง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายเนาะภาษาพม่าเรียนง่ายไหม
ไม่ค่อยง่าย
ไม่ค่อยง่ายนะมันก็แตกต่างกันมากเลยนะคะเพราะว่าภาษาพม่านี่คือมันเป็นคนละภาษากันเลยแบบนี้เนาะก็เลยแบบเออสื่อสารกันค่อนข้างยากนะถ้าเรียนเรียนที่พม่านี้ตอนอะไรแล้ว
เจ็ด
ตอนเจ็ดอ่าตอนเจ็ดแล้วก็รู้ภาษาพม่าไหมเวลาเขียนในเนี้ยเขียนนี่เลยดูไหม
แต่มันไม่ภาษาพม่า
ไม่มีหรออ่าคือมือถือก็ไม่มีภาษาพม่าด้วยนะคะก็เลยทำให้สื่อสารค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งนะคะเพราะภาษาพม่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากภาษาไทยมากแล้วก็ภาษาขืนกับภาษาไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันเนาะเวลาพูดเวลาคุยอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสื่อสารกันง่ายที่สุดอะไรแบบนี้นะคะน้องก็เลยแบบไปเรียนแป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถอ่านออกเขียนได้แล้วเนาะตรงนี้นะคะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปภาษาจีนนี่ได้ไหมสวัสดีค่ะ
你好
อ่านี่ฮาว อันสวัสดีค่ะทุกคนนี่เนาะ สวัสดีค่ะทุกคน
你好你们
สวัสดีทุกคน大家好เนี่ย แจ๊ สวัสดีทุกคนอ่ะจ๊ะ大家好大家
<laughs> 大家好。
ใช่ไหม
<laughs>
น้องพองศรีน่ารักจังเลยภาษาภาษาจีนว่าไง ภาษาจีนชื่ออะไรภาษาจีนชื่ออะไรก่อน
王相思
หวังเชียงซือหวังเซียงซืออ่า น่ารักจังเลย อ่าน้ำใหม่น่ารักจังเลยก็ได้ <laughs> อาใหม่อาใหม่ <laughs> อาใหม่ อาใหม่ อาใหม่น่ารักจังเลยเว้ย
这个
น่ารักว่าไง เพิน
漂亮，很很漂亮，
น่ารักมากๆอะไรเนี่ยอ่า
非常
เหินเพื่อเหินเหินเพี้ยวแรงเหินเพี้ยวแรง
很
<laughs> พูดไม่ชัดเหมือนกันนะเหินเพี้ยวแรงก็คือสวย น่ารักนี่เขออ้ายไม่ใช่เหรอ ลืมแหละใช่ไหม
可爱，非
เออ 可爱นี่คือน่ารัก 可爱อะไรเงี้ย วง可爱นี่อะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคนะคะวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับนางเอกของเรานะคะก็คือไม่กี่วันก็จะกลับไปแล้วเนาะพรุ่งนี้จะออกพรรษาแล้วใช่ไหมแล้วก็ออกพรรษาที่ไหน
ที่บ้าน
ที่บ้านที่บ้านไหนบ้านมีหลายบ้านมากเลย <laughs> บ้านขยางก็มีบ้านหนองผาก็มีอ้าวจะอยู่บ้านไหน ออกวัดที่ไหน
ใครยางแล้วก็ค่อยมาที่นี่ก่อน
อ๋อจะไปบ้านขยางก่อนแล้วก็ไปออกที่นู่นก่อนตอนเช้าเนาะตอนเย็นก็อาจจะมาที่นี่ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างนะคะใหม่จะแจ้งไปในข้อความเนาะ อาจจะไลฟ์สดพูดคุยกันแบบสดเลยอะไรแบบนี้เนาะจะให้น้องพองศรีเป็นคนอ่านภาษาไทยทั้งหมดเลยที่พี่ เอฟ ซี เขียนเข้ามาอะไรแบบนี้ก็จะให้น้องพองศรีอ่านนะคะจะไลฟ์สดแล้วก็จะพูดคุยกันสดๆเลยเนาะรอติดตามชมแล้วกันนะคะว่าจะไลฟ์ตอนไหนกี่โมงอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆก็มาไลฟ์สดพูดคุยกันในช่องของน้องใหม่เชียงตุงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมอ่ะ
กดไลค์
น้องน้องอ่า
กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อ่าเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของช่องน้องใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆนะ นะทำอะไรให้แบบเออให้เป็นที่น่ารักของคุณครูเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใหม่สุงค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณ สวัสดี
นางเอกของเราเขินกล้องไม่ได้ออกกล้องนานนะคะ